ฟ้าไหม
มายังฮะมามาแล้วครับมาแล้วฮะมาแล้ว
คนอื่นเป็นจุดสีแดงรู้ไหมผมแต่งในแบบเนี้ยผมแต่งตัวอันตรายมากพี่หรือเปล่าเนี่ยเนี่ยข้างหลังคุณชาญอ่ะ
โอ้โหทำไมชุดโอ้โห armor สุดยอดเลยอะ
มีหน้าหรือเปล่าหรือผมไม่มีหน้า
มีมีมี
ซอมบี้บุกเรียบร้อย
<laughs> ไหนอะ
เรียบร้อยเลย
พันมีอยู่ไหนพันมีอยู่ไหน
หัว
เออซอมบี้ซอมบี้ยิงมัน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 โอ้ยมาแล้วซอมบี้มาแล้วซอมบี้มาแล้วเออ
ยิงหัวมันเพื่อเป็นการทำ damage เพิ่มขึ้น
อ๋ อ ถ้ายิงหัวจะดีกว่าใช่ไหมโอเคเดี๋ยวนะ
อุ้ยซอมบี้ซอมบี้บันไซ
โอเค
จริงๆนะ
ฮะ
เกลียดตัวไหนมากที่สุด
ตัวไหนฮะตัวไหนฮะ
ซอมบี้วิ่งเร็วอะ
อ๋อไม่ชอบเหมือนกันฮะซอมบี้วิ่งเร็วไม่ชอบเหมือนกันฮะ
ผมเกลียดตัวระเบิดเพราะผมเป็นสายใช้มีด
อ๋อประชิดประชิด
แต่ผมเป็นสายซุ่มอะนะผมซุ่มผมซุ่มยิงอย่างเดียว
โอเค ดีดี
เป็นสายบวกอย่างเดียว
ยิงเข้าไปฮะ
สืบบอกทำไมซอมบี้บางตัวมันตายจากระยะไกลตลอด
เอาทำอ๋อนี่ไงอ๋อ sniper แจ๋วแจ๋วแจ๋วฮะพันมีครับฮีโร่มาช่วยแล้วฮีโร่ฮีโร่
ผมว่าผมดูสวยเกินนะ